สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
Wènwěr วันนี้นะคะจะมา react เพลงของ
เชอรี่บุล
CherryBullet ค่ะชื่อเพลงว่า Love So Sweet ลิ้นพันกันงงมากเขาปล่อยมาวันที่
Love So Sweet
15 มกรา
อ่า
กว่าจะปล่อยเพลงนี้ไปนั้นก็อาจจะเลยมาไปแล้ว 3-4 เดือน
น่าจะกลาง
อาจจะกลางปีหรือเปล่านะ
กลางปี
เอ๊ะยังไงนะ
<laughs> อ่าอย่ารอช้าค่ะเราไปลองฟังดีกว่า
เพราะว่าเราก็แอบดูแล้วว่าเขาแบบ แป๊บๆนึงนะ
คืออะไร
ไม่รู้ก็ผิด
ไม่ไม่เมื่อกี้เธอจะพูดอะไรว่าอะไรนะแบบ
จะบอกแอบดูแล้วว่าเขาดูแบบหน้าตาน่ารักน่ารักอ่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ยังไม่ได้ดูขนาดนั้น
อ่ะโอเคจ้ะ
ไปเลยนะ อุ๊ย น้องเขาไม่ไปอ่ะแม่ อุ๊ย นอนน้อยละ เพลงคือเต้นได้เลย จังหวะ เฮ้ยเกงขาม้า ทำนองมันก็แอบดิสโก้ปะ
บอกไม่ถูก
มีคนนี้สวย
สวยอ่ะ หุ่นดีมาก
เออ เท่านี้ติด
สูงมากเลยคนนี้ที่แบบสูง
คนนี้ปะ
ว่าตรงเนี้ยติด
หุ่นเขาดีทุกคนเลยเขาใส่เอวลอยกันแบบ หรือเพราะใส่ขาม้าเลยป้าเลยดูแบบเห็นสัดส่วนชัดเจนเลยปะคนเนี้ย
ก็อาจจะด้วย
แต่เขาสวยอ่ะพวกนี้เขาหน้าตาน่ารัก
แต่คน คนนี้นะที่สูงสุด
สูงสุดจริง
ก็สูง แต่สวย
สูงมาก หน้าเขาเหมือนเจ้าหญิงเลยอะ เจ้าหญิงแบบเจ้าหญิงดิสนีย์ที่เขาวาด
เขาเขาเรียกอะไรหน้าพอด้วยสีผมอันเนี้ยเลยทำให้น้องดูมีความอินเตอร์อะ
ใช่ใช่
หน้าดูมีความฝรั่ง
แล้วข้าวผมสีฟ้าจะนึกถึงนั่นเลยนะนึกถึงซินเดอเรลล่า
เออ อ๋อ ดูดิดูดิ ถ้าผมน่ารักคือโคตรแบบเป็นอย่างเงี้ย อ่า ฉันว่าฉันควรทำคอนเทนต์ให้เพื่อนส่งเพื่อนไปเต้นอะไรเงี้ย
ชอบอ่ะ
โอ้
ชอบเพลงเขา อ๋อ แต่ผมทุกคนผมน้องเขายาวมากเลยอะคนที่ตรงที่สูงสูงอะ
เออ
โลกสดใสเลยจ้า
แต่โทนเสียงจะมีความหวานหวานอะไรอย่างนี้ให้เหมือนแบบเป็นเพลงอะเนาะตามเพลง
อื ม ใช่ เขาไอ้เนี่ย CherryBullet อะไรอย่างเงี้ย อืม หวานมากอะ สีชุดเอย MV เอย อืม น้องเขาน่ารักจริง เออทำดีอะชอบอะ ชอบ MV อะ
แต่เขาตัดอะไรดีนะ
ใช่ใช่
แบบว่าตอนที่ เหมือนแบบเปลี่ยนชุดแล้วก็เซ็ตไปด้วยอะตอนจะจบอะเอออันนั้นอะทำดี
ทำดีทำดีชอบชอบไอ้นั่นด้วยที่เขาเรียกว่าที่มันถ่าย ตอนแรกอยู่ห้องนี้แล้วมันก็แบบขึ้นมาถ่ายอีกห้องหนึ่งเนี่ยเออมันเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆ
อ๋อแบบเหมือนเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆเออ
เออมันเก๋ดีอะ
อืมก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ
ไปจ้า
ไปลองฟังกันได้เพราะว่าเพลงก็สดใส
น้องน่ารักด้วยนะเอาจริงๆแล้วอะแต่ไม่รู้ชื่อเลยนะ
น้องน่ารัก เป็นครั้งแรกของพวกเราในการที่ดูวงนี้นะคะ
ใช่ทุกคนมันต้องสงสัยว่าทำไมไม่รู้ชื่อจังเฮ้ยเธอทุกแบบมันเป็นแบบครั้งแรกอะ
ส่วนใหญ่บางทีเราเน้นฟังไงเราไม่ได้เน้นแบบ
เออ ใช่
ไอ้นี่
เอาจริงๆทุกคนบางทีอะแล้วก็เฮ้ยเพลงเนี้ยเคยฟังอะแต่ไม่รู้ชื่อเพลงไม่รู้ชื่อคนร้องเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมาก
โอเค ก็วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย